สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองทำ น้ำดื่ม ชนิดหนึ่งนะฮะที่เราจะเห็นได้ในคลิปของพวก อินเดียสตรีทฟู้ดนะฮะเขาจะมีส่วนผสมของ โซดานะฮะที่แบบโหลีลาคนทำเขาจะแบบสุดยอดมากไปดูสูตรมาแล้วก็สั่งซื้อทุกอย่างมาแล้วนะครับวัตถุดิบนะฮะในครั้งนี้นะฮะก็จะมี ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า JALJIRA นะฮะหรือว่าเป็นผงยี่หร่านะครับแล้วก็จะมีเกลือดำฮิมาลัยนะฮะหรือที่เรียกว่าคาลานามักนะครับก็มีโซดาแล้วก็มีมะนาวนะครับก็ง่ายๆแค่นี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ เริ่มจากมะนาวนะครับ ประมาณครึ่งลูก ต่อหนึ่งแก้วนะครับ ได้น้ำมะนาวแล้วนะครับ น้ำแข็งนะครับตามสไตล์ของอินเดียนี่ต้องทุบนะ ไม่ทุบก็ต้องมีแบบเหล็กแหลมๆอ่ะจิ้มๆไปแต่ที่ผมหาเหล็กแหลมๆไม่ได้ต้อง น้ำแข็งไม่เยอะเนาะน้ำแข็งประมาณนี้ไม่เยอะ ต่อด้วยเจ้าผงจาติล่าเนี่ยฮะหรือว่าผงยี่หร่านะฮะ โอ้ ก็จะใส่ประมาณครึ่งซองนะครับ โอเคเกลือดำฮิมาลัยนะฮะนิดเดียว ครับผมและสุดท้ายก็จะเป็นโซดานะฮะโซดานะครับแต่ขอลีลาแบบอินเดียหน่อยแล้วกันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ <laughs> โคตรยาก ทำอย่างนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ Cheers อากาศร้อนๆนะฮะเห็นคนอินเดียเขาแบบรถติดๆเนาะฝุ่นควันเยอะๆแล้วก็มีเสียงตรงเสียงแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกกันนะครับ มันก็ สดชื่นนะ ไม่มีความหวานมีแต่ความเปรี้ยว ชุ่มคอนะฮะ ก็ใช้ได้นะเป็นเครื่องดื่มแห่งความสดชื่นนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บางร้านก็จะใส่น้ำอัดลมนะอันนี้ผมก็เตรียมมามีอยู่ในตู้เย็นพอดี อันนี้เป็นสไปรท์ เดี๋ยวขอลองใส่สไปรท์นิดนึงนะ เพิ่มน้ำแข็งอีกก้อนหนึ่ง ลองดูครับ โอ้โห สดชื่นสดชื่นมันหวานไง โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวกันเท่านี้นะฮะสำหรับน้ำจาจิล่านะฮะถ้าเป็นที่อินเดียเขาจะเรียกจาจิล่า ไงก็ มีโอกาสคือช่วงนี้มันจริงๆอยากไปนะอินเดียแต่มันติดโควิดอ่ะก็เลยไม่ได้ไปก็เลย หาลองเองเลยเพราะว่าชอบดูเหลือเกินพวกคลิปอินเดียเนาะสตรีทฟู้ดเนี่ยยังไงก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับใส่ห่อกลับบ้านนะฮะสำหรับเทปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ Yeah.